รถออกค่ะ
รถเขาจะออกอ่ะทุกคนเหยียบย้ายมุม
โอ้ยรถมา
ย้ายมุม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 
รถมา ไหนอะ ไหนใครบอกรถมา
รถอุ้ย
ติดเครื่อง
เครื่องแล้ว
ปุ๊ก ปุ๊กปุ๊กโทรศัพท์มาให้น้องเขาส่ง มือไม่ว่าง
หน้าผอมลงไปเยอะ
ใจเย็น
พี่เลียมแล้วข้าวพี่เลียมไปไหนอะ
ระวังมันค้าง
พี่เลียม
ฮะ
ข้าวไปไหนอะ
อ๋อข้าวปิดฝา
มันส่งกันใหญ่เลยเว้ย
ปิดไปต้องเปลี่ยนไซส์กางเกงบ้าง
มันเป็นจังหวะ
ผอมมาก
เอออยู่ไป
อ่าขยายวง
ไป
เออรถไปแล้ว
เราซื้อกางเกงไซส์เล็กลงไหมอะ
อ่ะขยายวงเหมือนเดิม
ไปอ่ะตอนแรกคอนอ่ะดึงเกงตลอดเวลาเลยอ่ะ
มันหลวม
แล้วมันไม่หา
เก่ง
ใส่เข็มขัดอ่ะ
เข็มขัดเข็มขัดหรือเชือก
แต่ตอน fitting เราก็เออใส่ได้
ดีดีหอมลง
พอกระโดดกระโดดมันก็หลุด
เดี๋ยวก็ดึงเดี๋ยวก็ดึง แล้วได้รูปจากดึงกางเกงนี่เยอะมากอ่ะ
ไม้ของพี่ปาย มาเราก็อยู่ของพี่ปาย
เอาก็ไม่ต้องลงดี
ก็ไม่ลงเลยเนี่ย อ้าวเฮ้ย
ออกไม่ได้เหรอ
ทิป ทิปบอกว่าใช่ว่ะคงไม่ทันแล้วแหละ อาที่ว่า อ่ะคนละ
ฉัน
เออถ้างั้นก็ต้องรอกลางคืนอย่างเดียว
ค่ะ
อ่าพี่ลี่สวัสดีครับ
ยังไง นี่ จะไปแล้วนะ
ไปไหนพี่ลี ไปไหนไปติ่งหรือไปนี่
แต่ผอมจริงนะคอ
ผอมลงเยอะไหมผอมลงเยอะ
เออเนาะ เราก็อ่านแล้วยังงงไง
แล้วเอากางเกงที่ไหนใส่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีไม่มีนี่ไง
ปกติกางเกงปกติกางเกงมัน
อ๋อ ไม่พอ
เหนื่อยอ่ะ
ใส่ใหญ่กว่านี้
ใส่เข็มขัดแล้วก็โอเคไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันติดที่ปอ
ไม่ใช่ คนสำคัญ
ค้างเหรอ
เดี๋ยวเราต้องไปหาหมอสิวบ้างแล้วเริ่มขึ้น
เยอะด้วย
พี่ว่าไปหายิ่งไปเรื่องขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
มันเหมือนเป็น
เป็นบ้านโรคให้
ไม่เปิดเทอมสิบแปดสิงหา เทอมหนึ่งนะ
รู้ได้ไง
ฝ่ายทะเบียนมรังสิต
ถ่ายแล้วยังเอายัง
รู้ไหมอะมรังสิต
โอ้โหเอามาเลย ยังไม่ได้ส่งเลยดูสิ